ที่มองเห็นนี่ก็คือปลากระตัก ฝูงปลากระตัก เป็นแพเลย แล้วก็มีฝรั่งมาตก ถ้าลงเรือไปเกาะลอง ลงเรือนำเที่ยว1วัน 25 ดอลลาร์ มีว่ายน้ำดูปลาด้วย แต่เรือเป็นแบบนี้ครับโคลงเคลงโคลงเคลงโคลงเคลง นั่งเรือไปเกาะลอง2 ชั่วโมงครับ 25 ดอลลาร์ นี่คือโรงแรมที่พัก มีท่าลงเรือ ก็ ชายหาดก็เหมือนกับเป็นป่าอยู่หน่อยๆ ส่วนฝั่งนี้เป็นที่นั่งพักตากอากาศชายหาด ทรายขาว